โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานอุตสาหกรรมไทย ที สิบ ในหมวดใหญ่ J ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร หมวดใหญ่นี้รวมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการผลิตการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และการผลิตผลทางวัฒนธรรม ซึ่งรวมถึงการจัดหาวิธีการถ่ายทอด หรือเผยแพร่ผลิตผลข้อมูลหรือการสื่อสารต่างๆ
กิจกรรมที่เป็นองค์ประกอบหลักของหมวดนี้นะคะ หมวดที่ ห้าสิบแปด นะคะ การจัดพิมพ์จำหน่ายหรือการเผยแพร่ค่ะ หมวดที่ ห้าสิบเก้า นะคะ กิจกรรมการผลิตภาพยนตร์ วีดิทัศน์ และโทรรายการโทรทัศน์ การบันทึกเสียงและการจัดพิมพ์จำหน่ายหรือเผยแพร่ดนตรีค่ะ หมวดที่ หกสิบ กิจกรรมการจัดผังรายการโทรทัศน์และกิจกรรมการเผยแพร่กระจายเสียงค่ะ ค่ะ หมวดนี้เป็นหมวดของเราค่ะ หมวดที่ หกสิบเอ็ด การโทรคมนาคม หมวดที่ หกสิบสอง กิจกรรมการจัดทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์และการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง หมวดที่ หกสิบสาม ค่ะ กิจกรรมการบริการสารสนเทศค่ะ
ประเด็นที่สนใจนะคะ เราสนใจในหมวดย่อย หกสิบเอ็ด การโทรคมนาคมค่ะ โดยเราจะศึกษาความหมายของการโทรคมนาคม องค์ประกอบและหน้าที่ของการโทรคมนาคม ที่มาของการโทรคมนาคม ข้อดีข้อเสียของการโทรคมนาคม แล้วก็แนวโน้มการโทรคมนาคมในอนาคตค่ะ
การโทรคมนาคม หมายถึงการสื่อสารข้อมูลระยะทางไกลในรูปแบบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ในอดีตระบบโทรคมนาคมให้บริการในรูปแบบสัญญาณเสียงผ่านสายโทรศัพท์ ที่เรียกว่าระบบอนาล็อก ในปัจจุบันกำลังจะกลายเป็นการถ่ายทอดสัญญาณในรูปแบบดิจิทัลทั้งหมด องค์ประกอบของระบบโทรคมนาคม หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องเทอร์มินอล สาม อุปกรณ์ประมวลผลการสื่อสาร สี่ ช่องทางสื่อสาร และ ห้า ซอฟต์แวร์การสื่อสารค่ะ
หน้าที่ของโทรคมนาคม ทำหน้าที่ในการส่งและรับข้อมูลระหว่างจุดสองจุด ได้แก่ ผู้ส่งข่าวสารและผู้รับข่าวสาร
ที่มาของโทรคมนาคมในประเทศไทย เริ่มขึ้นครั้งแรกด้วยการให้บริการโทรเลขเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยสิบแปด โดยมีกรมโทรเลขเป็นผู้ดูแลการให้บริการ ในอดีตการพัฒนาเครือข่ายโทรศัพท์ในประเทศไทย อยู่ในการบริการโดยหน่วยงานของภาครัฐเท่านั้น จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการโทรเลข โทรทัศน์ โทรศัพท์ และวิทยุ ในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นช่วงการเปิดให้บริการโทรคมนาคมอย่างเสรีกับภาคประชาชน ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดให้คลื่นความถี่ทั้งหมดเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติเพื่อสวัสดิการสาธารณะ ภายหลังจากเหตุการณ์รัฐประหารในประเทศไทยในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการตัดสินใจในการควบรวมกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ใน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการจัดตั้งคณะกรรมการกิจการการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช เกิดขึ้น งานแรกของ กสทช นะคะ ก็คือการจัดประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมประเภทบริการ สามจี ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปี พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบ ได้มีการยุบหน่วยงานย่อยของ กสทช ทั้งหมดให้เหลือเพียงหน่วยงานของ กสทช เพียงอย่างเดียว ปัจจุบันตลาดเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่มีผู้ประกอบการหลักอยู่ สาม ราย และมีอัตราการเติบโตสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันผู้ให้บริการเครือข่ายหลักๆจะใช้เทคโนโลยีของกลุ่ม จี เอส เอ็ม และ สาม จี พี พี
ข้อดีของโทรคมนาคม หนึ่ง เพิ่มช่องทางในการรับรู้ข่าวสารมากขึ้น สอง เกิดการหลั่งไหลทุนและข่าวสารเข้าสู่ประเทศ สาม มีความสะดวกรวดเร็ว มีการติดต่อกันง่ายขึ้น ข้อเสียของโทรคมนาคมนะคะ หนึ่ง เกิดปัญหาอาชญากรรมชนิดใหม่ สอง อาจถูกการล่อลวงและล่วงละเมิดสิทธิของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
แนวโน้มในอนาคตนะครับ ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมเป็นส่วนสำคัญของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในหลายเดือนที่ผ่านมามีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้บทบาทของโทรคมนาคมในประเทศไทยยิ่งมีบทบาทมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในชีวิต วิถีใหม่ New Normal หรือว่าจะเป็นการทำงานการเรียนออนไลน์ การรับมือนะครับ ธุรกิจโทรคมนาคมจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายหลายอย่างที่เกิดขึ้น อาทิเช่น แรงกดดันทางด้านเศรษฐกิจ การจัดระดับความสำคัญรายจ่ายที่สอดคล้องกับรายได้และความต่อเนื่องทางธุรกิจ การ optimize ระบบ supply chain ที่มีความผันผวนทั้งเครื่องมืออุปกรณ์และแรงงาน การบริหารการจัดการรายได้และกระแสเงินสดท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ รวมถึงการขยายระยะเวลาการชำระเงินครับ
ผลกระทบในระยะยาว หนึ่ง ธุรกิจเข้าสู่ยุคดิจิทัลมีแนวโน้มที่จะถูกเร่งให้เร็วขึ้น สอง จากการที่ธุรกิจโทรคมนาคมจะต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องในการควบคุมค่าใช้จ่ายและความยืดหยุ่นของธุรกิจครับ สาม ในประเทศไทยเราได้เห็นบริษัทในธุรกิจการให้บริการโทรคมนาคม ที่กำลังเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นธุรกิจด้านแพลตฟอร์ม สี่ ความมั่นคงปลอดภัยทางไฟเบอร์ครับ